ในเงาป่าแห่งหัวใจ เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นในความมืดของค่ำคืน ร่างสูงใหญ่เปื้อนเลือดเล็กน้อย สวมเสื้อยืดสีดำขาดขาดวิ่งกระเสือกกระสนไปตามตรอกแคบๆของเมืองที่เต็มไปด้วยเงามืด เขาคือรณภพ อดีตทหารฝีมือดี ผู้ถูกดึงตัวเข้ามาสืบข่าวในแก๊งนักเลงค้ายาใหญ่ แต่แผนแตก ทุกอย่างพังทลายในพริบตา ตามมันไป อย่าให้หนีรอด เสียงหัวหน้าแก๊งคำราม รณภพพยายามวิ่งหนี แต่แรงกายที่ผ่านศึกมาแล้วหลายครั้งก็เริ่มอ่อนลง ความตายเหมือนเงาตามติด จนกระทั่ง แสงไฟหน้ารถส่องวาบเข้าตา เสียงเบรกดังเอียด หญิงสาวร่างบอบบาง พิมพ์ชนก นักเขียนนิยายอิสระที่เพิ่งขับรถออกจากบ้านเพื่อน แทบหัวใจวายเมื่อชายปริศนากระโดดออกมาจากความมืดตรงหน้า กรี๊ด คุณเป็นใคร เท่าตะโกนด้วยความตกใจ แต่ยังไม่ได้สติ เสียงปืนก็ดังสนั่น กระสุนเจาะเข้าที่ประตูรถ พิมพ์ชนกกรีดร้อง ก่อนรณภพจะกระโจนเข้ามาเปิดประตูผลักตัวเองเข้ามาในรถ ขับ เร็ว น้ำเสียงแข็งกร้าว สายตาเด็ดเดี่ยว เขากดหัวเธอให้ก้มลงในจังหวะที่กระสุนเฉียดหน้ากระจก ด้วยสัญชาตญาณ พิมพ์ชนกกดคันเร่งสุดแรง รถพุ่งทะยานออกจากเมือง เข้าสู่ถนนลูกรังมืดมิด เสียงรถไล่ตามด้านหลังดังไล่ล่าไม่ลดละ สุดท้าย รถก็เสียหลักตกข้างทางในแนวชายป่า ทั้งคู่ไม่มีทางเลือกนอกจากวิ่งหนีเข้าไปในความมืดที่มีแต่เสียงจักจั่นและกลิ่นดินชื้น นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย คุณเป็นไทย ทำไมมีคนตามข้า พิมพ์ชนกหอบหายใจ ถามอย่างหวาดหวั่น ไม่ใช่เวลาจะอธิบาย ถ้าไม่อยากตายก็ตามผมมา รณภพเอื้อมจับมือเธอ วิ่งฝ่าความมืดอย่างไม่ลังเล เสียงฝีเท้าของพวกไล่ล่ายังคงดังใกล้เข้ามา ทั้งคู่ต้องแอบหลบในโพรงไม้ เงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจของกันและกันเต้นแรง รณภพใช้ร่างกายใหญ่บังเธอไว้ในความมืด มือหนาปิดปากเธอไม่ให้ส่งเสียง แม้ในสถานการณ์คับขัน แต่ไฟแปลกประหลาดก็ส่องวาบขึ้นในใจทั้งคู่ รุ่งเช้า ทั้งคู่ยังคงติดอยู่ในป่า พวกนักเลงยังตามล่า รณภพต้องใช้ทักษะทหารเก่าๆหาอาหาร สร้างที่พักชั่วคราวและปกป้องเธอจากงูพิษ สัตว์ป่า และอันตรายรอบด้าน คุณนี่มันเหมือนหลุดออกมาจากหนังเลยนะ ทำทุกอย่างได้หมด พิมพ์ชนกเอ่ยยิ้มบาง หลังจากเขาก่อกองไฟสำเร็จ ผมแค่ไม่อยากเห็นคุณตายไปต่อหน้าผมก็เท่านั้น เขาตอบเสียงเรียบ แต่สายตากลับอ่อนโยนอย่างที่เธอไม่เคยเห็นจากใครมาก่อน คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก ฟ้าแลบแสงสว่างวาบ พิมพ์ชนกตัวสั่นเพราะความหนาว รณภพดึงเธอเข้ามาในอ้อมแขน กลิ่นอายอบอุ่นของเขากลบเสียงฟ้าร้องได้เกือบหมด ไม่ต้องกลัว ผมอยู่ตรงนี้ เสียงทุ้มกระซิบใกล้ใบหู เธอเผลอซุกหน้าเข้ากับอกอย่างลืมตัว หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด หลายวันที่ต้องอยู่ด้วยกัน ความไว้เนื้อเชื่อใจ ค่อยๆแทนที่ความหวาดกลัว พิมพ์ชนกเริ่มหัวเราะกับมุกตลกแห้งๆของเขา รณภพก็เริ่มเปิดเผยอดีตของตัวเอง ว่าแท้จริงแล้ว เขาเป็นอดีตทหารที่ต้องการกำจัดแก๊งค้ายา แต่แผนแตกจนเธอต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วย แล้วคุณคิดยังไงกับฉันล่ะ ที่ต้องติดอยู่ในป่าแบบนี้ เธอถามขึ้นในค่ำคืนหนึ่ง ขณะนั่งมองกองไฟ เขาหันมามอง สายตาคมคายสะท้อนเปลวไฟ ผมคิดว่า โชคดี โชคดีที่ถูกตามฆ่าแล้วมาติดอยู่กับฉันนะนะ เธอเลิกคิ้ว โชคดีที่ได้เจอคุณต่างหาก เสียงของเขานุ่มลึกเกินห้ามใจ หัวใจเธอไหววูบ ความเงียบที่ตามมาหนักแน่นกว่าเสียงฟ้าร้อง ไม่กี่วินาทีต่อมา เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้จนลมหายใจทั้งสองผสานกัน ปลายจมูกแทบแตะกัน เธอหลับตาโดยไม่รู้ตัว และริมฝีปากอุ่นจัดก็ประทับลงบนกลีบปากนุ่มๆอย่างแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความหมาย ในที่สุด พวกนักเลงก็หาพวกเขาเจอ รณภพต้องสู้สุดชีวิตเพื่อปกป้องเธอ เสียงปืนเสียงวิ่งไล่ในป่าดังสนั่น พิมพ์ชนกถึงกับน้ำตาคลอเมื่อเห็นเขาเสี่ยงชีวิตบังเธอจากกระสุน ท้ายที่สุดกำลังเสริมจากตำรวจที่รณภพติดต่อไว้ก็เข้ามาทันเวลา ทุกอย่างสิ้นสุดลง เขาและเธอรอดพ้นออกจากป่าในที่สุด หลายสัปดาห์ต่อมา พิมพ์ชนกยังไม่เชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง รณภพหายไปจากชีวิตเธอชั่วคราว เพราะต้องเคลียร์คดี แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็มาปรากฏตัวตรงหน้าบ้านเธอ คุณ เธอเบิกตากว้าง เขายิ้มบาง ก่อนยื่นดอกไม้ป่าช่อเล็กๆที่เขาเก็บออกมาจากที่ที่พวกเขาเคยติดอยู่ด้วยกัน ผมกลับมาแล้ว คราวนี้ไม่ใช่เพื่อให้คุณช่วย แต่เพื่อขออยู่เคียงข้างคุณไปตลอด พิมพ์ชนกยิ้มทั้งน้ำตา โผล่เข้ากอดเขาแน่น ริมฝีปากทั้งสองประสานกันอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะความเป็นความตาย แต่เพราะความรักที่เบ่งบาน เสียงนกร้องในเช้าวันใหม่ ดอกไม้ในสวนเบ่งบาน รณภพและพิมพ์ชนกยืนเคียงกัน แววตาเต็มไปด้วยความหวัง เพราะในที่สุดแล้ว แม้ความรักจะถือกำเนิดในป่าแห่งความตาย แต่ก็กลายเป็นรักแท้ที่จะปกป้องหัวใจกันและกันไปตลอดกาล จบ